สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ เป็นลายดอกกุหลาบหินดอกซ้อนอย่างง่ายกันนะคะ ลายนี้เป็นลายที่น่ารักแล้วก็ประหยัดริบบิ้นมากเลยค่ะ ลวดลายด้านหน้าจะเป็นกลีบดอกลักษณะนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับลายดอกกุหลาบหินดอกซ้อนนั้นเรามีทั้งหมดสามแบบนะคะ คือแบบขนาดใหญ่ที่สอนไปในวิดีโอที่แล้ว ในวันนี้จะเป็นแบบอย่างง่ายค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นแบบทรงกลมขนาดเล็ก เดี๋ยวเราจะสอนในวิดีโอถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยนะคะ สำหรับริบบิ้น เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้างค่ะ เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญ หลังจากนั้นทำการวัดริบบิ้นเข้ามาที่ประมาณหนึ่งในสามของตัวริบบิ้นทั้งหมด ประมาณนี้ค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอย ต่อไปให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งไว้ก่อน โดยหันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สองครอบทับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง หันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามครอบทับริบบิ้นเส้นที่สอง และริบบิ้นเส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญให้ใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยวางเหรียญลงไปตรงกลางนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้พับริบบิ้นเส้นบนลงมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นเส้นที่สั้นกว่าค่ะ จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอก ใช้เส้นเดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ลักษณะนี้ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วค่ะ โดยจะมาทำส่วนนี้ก่อน แหลมๆนี้นะคะ ให้พลิก Ribbon กลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มจาก Ribbon เส้นบน จับโค้ง Ribbon ให้ปลายชี้มาทางด้านซ้ายมือลักษณะนี้ก่อน หลังจากนั้นสอดปลาย Ribbon เข้ามาที่ช่องทางด้านขวามือนี้ค่ะ สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างใน บีบปลาย Ribbon เล็กน้อยให้เขาแหลมๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ส่วนตัว Ribbon พับกลับมาทางด้านขวามือค่ะ กดให้เป็นรอย ประมาณนี้ค่ะ มาทำเส้นถัดไปเลยค่ะ จับโค้ง Ribbon ให้ปลายชี้มาทางด้านซ้ายมือก่อนลักษณะนี้ หลังจากนั้นสอดปลาย Ribbon จากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ค่อยๆดึง บีบปลาย Ribbon เล็กน้อยให้เขาแหลมๆหน่อย และพับ Ribbon กลับมาทางด้านขวามือค่ะ กดให้เป็นรอย ประมาณนี้ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนกลีบดอกส่วนตรงกลางแล้วค่ะ คือกลีบดอกและเกสรด้านในไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางเส้นบนค่ะ เส้นนี้ ให้พับริบบิ้นลงมาด้านล่างลักษณะนี้ค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอย หลังจากนั้น พับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอยด้วยนะคะ เราจะพับให้ริบบิ้นชิดกับด้านล่างนะคะ พยายามอย่าให้ริบบิ้นยกตัวขึ้นมาลักษณะนี้ หากริบบิ้นยกตัวขึ้นมาลักษณะนี้จะทำให้กลีบดอกของเรายกตัวขึ้นและได้รูปทรงไม่สวยงามค่ะ ดังนั้นต้องให้ริบบิ้นชิดกับด้านล่างค่ะ และกดให้เป็นรอยให้มากๆเลยค่ะ ลักษณะนี้ก่อน หลังจากนั้นเราจะเก็บไว้แบบนี้นะคะ มาทำเส้นถัดไปก่อนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นลงมาด้านล่าง กดให้เป็นรอย และพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบน ให้ชิดด้านล่างค่ะ กดให้เป็นรอยอีกครั้ง กดให้มากๆเลยค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว ให้เก็บริบบิ้นไว้ด้านหลังก่อนค่ะ แบบนี้ และมาทำเส้นถัดไปค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นก่อนเมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำการวนริบบิ้นขึ้นไปด้านบน โดยเริ่มจากริบบิ้นเส้นทางด้านขวามือค่ะ เส้นนี้นะคะ วนริบบิ้นขึ้นไปด้านบนหนึ่งรอบ โดยรวบเอาริบบิ้นทั้งหมดไว้ด้วยค่ะ แบบนี้หลังจากนั้นเราจะใช้ริบบิ้นเส้นนอกสุดค่ะ ริบบิ้นที่เหลือให้เก็บเอาไว้ก่อน ลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านนอกสุดจับบิดไปด้านหลัง และบิดมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่วลักษณะนี้ค่ะ เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างนะคะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ Ribbon เส้นนี้นั่นเองค่ะ รวบเอา Ribbon สามเส้นที่เหลือไว้ก่อน Ribbon ของเราจะบิดไปด้านหลัง และบิดมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่ว และสอดค่ะ ค่อยๆดึง ยังไม่ต้องแน่นนะคะ ประมาณนี้ก่อน Ribbon เส้นถัดไปค่ะ ให้หมุน Ribbon ใช้เฉพาะ Ribbon เส้นนอกเหมือนเดิม Ribbon ที่เหลือรวบเอาไว้ก่อน Ribbon ของเราจะบิดไปด้านหลัง และบิดมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่ว และสอดเข้ามาที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ หมุน Ribbon ค่ะ ใช้ Ribbon เส้นนอก เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ Ribbon เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนกันค่ะเมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราก็จะมาดึง Ribbon เพื่อจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดค่ะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนล่างสุดกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ เราจะใช้ Ribbon เส้นด้านบนทางด้านซ้ายมือที่เหลือนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ จับบิดไปด้านหลังให้ปลายชี้มาทางด้านขวา และพับมาด้านหน้าให้เป็นรูปจั่วค่ะและสอดปลาย Ribbon เข้ามาที่ช่องด้านบนนี้ค่ะ แบบนี้ ค่อยๆดัน Ribbon ลงไป ตัว Ribbon จะโผล่มาด้านหลัง ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ บิด Ribbon ไปด้านหลัง และพับมาด้านหน้า สอดปลาย Ribbon เข้ามาที่ช่องด้านบน ค่อยๆดึง ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่เส้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น Ribbon ส่วนเกินให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกกุหลาบหินดอกซ้อนอย่างง่ายค่ะ ลายนี้น่ารักแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ